สวัสดีครับช่องกรูรู้ปลาคาร์ป by ลุงนินูกลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วครับวันนี้มีสิ่งใหม่ๆมาให้กับทุกคนนะครับสิ่งแรกเลยก็คือ ลุงนินูตัดผมแล้วนะครับไม่ใช่ผมยาวแล้วนะครับวันนี้ลุงนินูพาทุกคนมาชมระบบกรอง อัตโนมัตินะครับเป็นกรองยุคใหม่สำหรับบ่อปลาคาร์ฟที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระในการล้างกรองให้กับทุกคนนะครับสิ่งนั้นก็คือ drum filter ครับทุกคนครับ เดี๋ยวลุงนินูพาไปดูบ่อในแต่ละบ่อที่ลุงนินูติดตั้ง drum filter นะครับตามลุงนินูไปเลยครับ ครับอันนี้ก็ปิดฝาไว้นะครับก็อย่างที่ทุกคนเคยเห็นแล้วนะครับตัวนี้ก็คือเป็นขายึดสแตนเลสนะครับที่สร้างขึ้นมาใหม่ ตรงนี้จะเห็นเป็นช่องว่างที่เป็น space นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดตัว drum เนี่ยมันพอดีกันนี้ก็ไม่ต้องมีตัวนี้นะครับสามารถที่ใช้ตัวนี้เป็นผนังกั้นได้นะครับแต่ตัวนี้เขามีขนาดที่เล็กกว่าช่องกรองก็เลยต้องมีฝาปิดช่อง กันน้ำออกไปนะครับทีนี้มาดูว่าน้ำมันเข้ามาทางไหนนะครับ ตอนนี้ก็ช่างเขากำลังทำงานอยู่นะครับก็เลยแบบดูจะขลุกขลักนิดนึงนะครับขลุกขลักนิดนึง ก็คือน้ำเนี่ยทั้งหมดเนี่ย น้ำก็คือจะมาจากช่องนี้ใช่ไหมครับมาจากช่องนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็จะเข้าไปในตัวดำนะครับ ก็คือนะครับน้ำเนี่ยเขาจะเข้ามาจากช่องนี้ช่องสะดือนะครับเข้ามาจากช่องสะดือมาออกมาทางนี้อันนี้ที่เห็นอยู่หงายๆอยู่เนี่ยก็คือตัวบายพาสนะครับน้ำทั้งหมดนะครับน้ำทั้งหมดในนี้จะเข้าไปในดำนะครับไหลเข้าไปในดำพอเข้าไปในดำปุ๊บพอระดับน้ำมันสูงขึ้นนะครับตัวดำก็จะทำงานส่วนท่อที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเป็นท่อที่เดนของเสียทิ้งนะครับ ก็คือพอหัวฉีดเนี่ยเขาฉีดลงไปเนี่ยของเสียหรือว่าพวกตะกอนเนี่ยก็จะลงมาในรางนี้แล้วก็จะถูกเข้าไปในท่อนี้แล้วก็จะถูกเดนทิ้งไปนะครับถูกเดนทิ้งไป ส่วนทีนี้นะครับเราก็มาดู ช่องนี้นะครับที่เห็นเป็นท่อๆอยู่เนี่ยก็คือเป็นท่อบายพาสถ้าเกิดดำเนี่ยมันมี ปัญหานะครับอาจจะมีปัญหาจริงๆแล้วไม่ควรจะมีปัญหาแต่ถ้ามีปัญหาเนี่ยกรองก็ยังเดินระบบต่อไปได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อท่อขึ้นมานะครับพอต่อท่อขึ้นมาสูงประมาณนี้นะครับพอน้ำมันล้นดำมันก็จะมาเข้านี้นะครับเพื่อที่จะไปช่องกรองถัดๆไปนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่องว่างแต่ตัวช่องนี้นะครับลุงก็จะมีเทคนิคนะครับก็หลังจากที่คุยกับเฮียปีชาแล้วก็คือจะใส่ตัวออกซิเจนลิงนะครับเพื่อที่จะดันตะกอนให้เข้ามาในดำหมดเลยไม่ให้ตะกอนเขาตกลงไปด้านล่างนะครับให้ตะกอนเข้าไปในนี้ให้หมดเลยโดยการทำออกซิเจนลิงวงกลมๆไว้นะครับเพื่อที่จะให้น้ำในบ่อนี้มันฟุ้งแล้วก็เข้ามาในตัวดำนะครับทีนี้ลุงก็อยากจะแนะนำนิดนึงครับสำหรับใครที่อยู่ไกลๆนะครับอาจจะเป็นต่างจังหวัดที่ไกลๆ ทางปีชา drum filter ติดตั้งให้ไม่ได้เนี่ยเราสามารถที่จะสั่ง drum ไปนะครับแล้วก็ไปติดตั้งได้เองก็หลักการง่ายๆก็คือวาง drum เนี่ยเพื่อที่จะให้น้ำมันเข้ามาใน drum ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีท่อเดนน้ำทิ้ง ก็ยังไงก็โทรปรึกษากับเฮียปีชาได้นะครับเดี๋ยวลุงจะลงลิงก์ให้ด้านล่างนะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อก็สามารถติดต่อได้นะครับ หลังจากวันนี้นะครับก็ส่งน่าจะส่งงานแล้วก็วันนี้เป็นบ่อเก่าก็มีการ coring นะครับแล้วก็อุดตัว coring การที่ทำ2วันเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ต้องรอให้ปูนแห้งอย่างที่ลุงแจ้งแล้วแต่ถ้าเป็นบ่อใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะโทรปรึกษากับทาง drum filter PC ได้นะครับว่าควรจะเว้นระยะยังไงตัว drum ขนาดเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็จะดูเล็กๆนิดนึงครับเพราะว่าบ่อเนี่ยก็ไม่ได้อัดอาหารมากส่วนมากจะเป็นพวกปลาใหญ่ก็ไซส์8ไซส์9บางตัวมี1เมตรด้วยนะครับก็เดี๋ยวหลังจากที่ส่งงานอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเติมน้ำเติมอะไร run ระบบเต็มที่แล้วลุงก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกทีนึงนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดใครที่กำลังจะหาระบบกรองที่แบบมาช่วยแบ่งเบาภาระในการเลี้ยง ในการล้างกรองนะครับเพื่อที่จะไม่ยุ่งยากอีกต่อไปเพราะว่าถ้าหลังจากที่เราติดตั้ง drum filter แล้วเนี่ยลุงขอย้ำเลยนะครับ drum filter เนี่ยมันเป็นกรองกายภาพกรองกายภาพมันก็สามารถกรองได้แต่ขี้ปลากับพวกเศษขยะนะครับ ส่วนตัวที่ปลาเขาปล่อยออกมานะมันไม่ใช่มีแต่ขี้ปลาอย่างเดียวมันจะมีฉี่ปลามีแอมโมเนียที่เวลาที่เขาหายใจแล้วเขาออกมาทางเหงื่อแล้วก็มีเมือกปลานะครับพวกนี้มันจะเป็นไบโอฟิล์มเล็กๆกรองตัวนี้ไม่สามารถที่จะกรองส่วนที่มันเล็กกว่า100ไมครอนได้นะครับ มันก็เลยจะมีปนเปื้อนอยู่บางทีน้ำใสอ่ะมันจะไม่ตอบโจทย์นะครับว่าเป็นน้ำที่ดีฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวที่สามารถมามอนิเตอร์ได้อาจจะเป็นตัววัดแอมโมเนียวัดไนเตรตไนไตรท์วัด pH นะครับฉะนั้นตัวนี้มันตัวเดียวอาจจะไม่จบนะครับมันควรจะมีกรองกายภาพกรองไม่ใช่กรองกายภาพครับ เป็นกรองชีวภาพซึ่งเราจะเลี้ยงจุลินทรีย์ไว้พวกจุลินทรีย์เนี่ยก็จะดึงพวก อะไรไนไตรท์ไนเตรตเนี่ยเปลี่ยนให้มันเป็นของดีนะครับลุงก็ไม่ค่อยเข้าใจมากแต่ควรจะมีไว้นะครับตัวที่เป็นกรองชีวภาพ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากเฮียพิชา drum filter PC นะครับก็เบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ติดต่อที่นี่เลยก็สามารถติดต่อกันได้โดยตรงนะครับลุงก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่นำนวัตกรรมใหม่ๆมาสู่นักเลี้ยงทุกคนนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อกันได้โดยตรงเลยนะครับลุงไม่มีส่วนได้ส่วนเสียลุงก็จะมีในแค่ราคาพิเศษสำหรับการที่เฮียปีชามาติดตั้งให้กับลุงนะครับก็มีราคาแค่นั้นเวลาที่เฮียจะไปติดตั้งกับคนอื่นลุงไม่ได้เคยขอค่าส่วนต่างส่วนอะไรเลยนะครับสามารถที่จะคุยกันได้เลยแต่ถ้าบอกว่ามาจากลุงนินูนะครับก็สามารถที่จะแบบ ขออะไรให้กับทุกคนได้มากกว่านะครับลุงไม่รับครับแต่อยากให้ทุกคนได้รับสิ่งดีกลับไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปแนะนำระบบกรอง อัตโนมัติ drum filter PC นะครับของเฮียปิชาก็จบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่ออย่าง ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย <laughs> สามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับไม่ได้ทำคลิปนานขุกขุกขักขักนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะขุกขักนิดนึงเพราะว่าบ่อกำลังสร้างกำลังติดตั้งยังไม่เสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นลุงเองก็ต้องยืนอยู่บนเนี้ยก็เสียวๆเหมือนกันยิ่งตากล้องนะยิ่งกลัวใหญ่เลยครับไม่กล้าเหยียบนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครถูกใจฝากกดไลค์ช่องกรูรู้ปลาคาร์ปนะครับกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงทำนะครับคลิปนี้นะครับลุงก็นำนวัตกรรมใหม่ๆมาสู่นักเลี้ยงเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระในการล้างกรองนะครับวันนี้นะครับลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ